ครับ
โปรปาร์คเอเชียนะคะนอกจากการจัด แสดงสินค้าแล้วยังมีไฮไลท์อะไรเพิ่มเติม
ครับสำหรับงาน ProPak Asia นะครับครั้งนี้นะครับเราจัดเป็นครั้งที่ สามสิบสอง นะครับตามที่ทุกท่านทราบกันดีว่าอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปนะครับอุตสาหกรรมเรื่องการ packaging การดีไซน์ packaging ต่างๆนะครับเป็นอุตสาหกรรมที่ มีการเติบโตนะครับโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอาหารนะครับเราส่งผลทำให้การส่งออกเนี่ยเราขึ้นมาเป็นอันดับที่ สิบสอง ของโลกนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยก็มีการเติบโตนะครับตามการขยายทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมนะครับโดยงานครั้งนี้เนี่ยเราจัดขึ้นเต็มพื้นที่นะครับถ้าทุกท่านเห็นวันนี้นะครับทุกพื้นที่ของไบเทค ห้าหมื่นห้าพัน ตารางเมตรเนี่ยมีเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะครับในอุตสาหกรรมการแปรรูปอาหารนะครับในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ วัสดุนะครับการแพคเกจจิ้งต่างๆนะครับโดยเฉพาะอยู่ในอุตสาหกรรมนอกจากอาหารแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมเครื่องสำอางอุตสาหกรรมเรื่องของ pharmaceutical นะครับอุตสาหกรรมในเรื่องของสินค้าต่างๆก็รวมทั้งหมดอยู่ในงานนะครับ จุดเด่นของงานในงานครั้งนี้นะครับเรามีผู้ประกอบการเนี่ยนะครับจากประเทศเนี่ยเข้าร่วมทั้งหมด สี่สิบสอง ประเทศนะครับ เป็นถ้านับเป็นรายๆของแต่ละรายที่เข้ามาเนี่ยมากกว่า สองพัน รายนะครับเรามี pavilion ที่เขาเห็นความสำคัญในการเติบโตของอุตสาหกรรมเนี่ยมีมากถึง สิบห้า pavilion นะครับโดยเฉพาะ ทางด้านผู้แสดงจากต่างชาติที่มาเป็นกลุ่ม pavilion จากประเทศจากทางด้านยุโรปนะครับอเมริกานะครับ จากฝรั่งเศสนะครับจากทางด้าน สวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับแล้วรวมทั้งผู้ประกอบการในเอเชียในประเทศกันมาพร้อมกันอย่างคับคั่งในงานนี้นะครับนอกจากในส่วนของเทคโนโลยีที่ตอบรับการเติบโตด้านอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยนะครับเรายังมีวิธีเรื่องของการจัดกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเรื่องของ Future Food นะฮะเรื่องของ Lab and Taste นะครับแล้วก็อีกหลากหลายกิจกรรมที่มีตลอด สี่ วันงานที่เกิดขึ้นนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีสัมมนานะครับที่เกิดขึ้นภายในในวันงานเนี่ยรวมหัวข้อแล้วเนี่ย มากกว่า สี่ร้อย หัวข้อนะครับก็อยากจะเรียนทุกท่านที่อยู่ในอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมอาหารนะครับอุตสาหกรรม ความงามอุตสาหกรรมเรื่องของ pharmaceutical และอุตสาหกรรมหลากหลายที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการทำบรรจุบรรจุภัณฑ์นะครับในเรื่องของกระบวนการ process ต่างๆนะครับเวทีนี้เป็นเวทีสำคัญนะครับระดับนานาชาตินะครับเรียกว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับซึ่งจัดขึ้นอยู่ที่ไบเทคนะครับวันนี้จนวันถึงถึงวันเสาร์ที่ สิบสี่ นะครับก็อยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับ